อ้าว ไปเบิ่ง
หัวสั่นพร้อมแล้ว
เห็นผู้อื่นกินบ่ได้หัวสั่นบัดนี้เด้อ
ได้บ่
เสียงสูบน่ะได้อยู่
บ่
ใช่ แต่หัวสั่นหัวคอนปานนั้นบ่มีหรอกนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็มากับพ่อบ้านอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> มึงติละพี่น้องเอ้ย คนรูปหล่อกันจิละพี่น้องจ๋า บ่ปากบ่เว้าอยู่
ก็แนะนำให้แน่ แนะนำให้แน่
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
เปิดตัว เปิดตัว
เอาละ โอเค ได้ ได้ อ่ะ มื้อนี้ผ่านไป <laughs> จังซี่ละพี่น้องจ๋า เอา อ่ะ มื้อนี้ก็ได้หยังเนาะ ตำซั่วหมูยอ พี่น้องจ๋า แล้วก็กินกับกุ้ง อันนี้กุ้งเฮาเอาไปนึ่งเอาพี่น้องจ๋า ไปนึ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกกุ้ง มา ลูกกุ้ง
แม่น มา สำหรับสาวโอ๋ บ่หลายอย่าห่าง ยำ คือเก่าละ อ่ะ ไป ตั้งไว้ให้เรียบร้อย แก้คาวก่อน
โอ้
มื้อนี้ก็อยู่แบบว่า ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องจ๋า กินตะเว็นกำลังสิตกดิน อ่ะ จัดก่อนเลยพ่อบ้านข่อย
เขาเอิ้นว่ามาปิกนิกบ่
แม่นจ้า
จักอีหยังแม่นเบิด
<laughs> เห็นดีเห็นงามไปเบิดพี่น้องจ๋าช่วงนี้ <laughs> อีหยังก็คือเบิดพี่น้อง พ่อบ้านข่อยก็ได้ บ่ยังมาก็คือเบิดละ มา ขอแก้คาวหน่อยหนึ่งพี่น้องจ๋า มาจวดด้วยน้ำอมฤตจ้า จวดจ้า ไปไป สุดยอดเลย <laughs> ประเทศเราสินี่ คลิปก่อนสาวโอ๋ถามไปพี่น้องจ๋า กำละกี่บาท 20 บาทพี่น้อง บ่ต้องตกใจพี่น้องจ๋า กำละ 20 บาท ชะอม หรือว่าผักขาบ้านเฮานี่แหละ แพงแพง คิดถึงกำละ 5 บาทเด้ เอ้ย กำละ 10 บาทเด้พี่น้อง ได้กำบักน้อยหนึ่ง 5 บาท 10 บาทไหมจ๊ะ อันนี้ 20 บาทได้กินคำเดียวไป <laughs> เงือดหลาย
โอ้โห คำละ 20 ไหม
นี่แหละคำละ 20 พี่น้องเอ้ย
เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม
แม่น มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ะ
โอ้ เออ กุ้ง ซาวกุ้งดู เป็นไง แซ่บคัก
ครับ เต็มปาก เต็มคำ
บ่ต้องแกะเลย กุ้ง ถ้าแกะคือสิบ่เหลือหยังดอกมั้ง
เหมือน
กินเลยเนาะ
เอาตัวนี้ออกก็พอ เห็นหน่อยๆ พี่น้องจ๋า ตัวน้อยๆ แต่มันอย่างแน่นปักเลยพี่น้องเอ้ย ไปลองเสือ เสือดีกว่า เสือบ่คาคอ
เขามีเทคนิคดีเว้ย เป็นจังได๋ก่อน
จับจี้ออก <laughs> กางออก เดี๋ยวให้มันกินแล้วกัน อ๋อ จับนี้ออก ใช่ แล้วก็ง้างสิ ง้างออก แล้วก็สวบเลย
เอา คือเป็นจังซี่ <laughs> โมมหัวมันก็ได้ละข่อยนะ
หมูยอก็แซ่บเลยเหรอ
หมูยอแซ่บ แม่ค้าบอกแล้ว
หมูยอแซ่บไปดิ
ว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่า มาจากอุบลพุ้นใด๋เพิ่นว่า ว่า
แม่น
ก็เลยว่า เอ้า แม่ค้าเจ้ามาจากอุบลบ่ บ่ อยู่นี่แหละ แต่คนอุบลเขามาขายให้ว่าซั่น
<laughs> เอาเหรอ นึกว่าแต่หมูยออุบล โอ้ย คนอุบลมาขายให้ เขาขายจังได๋บัดเนี่ย หมูยอขายจังได๋
ขายจังได๋ก็ อัน คนซื้อได้หมูยอ คนขายได้เงินนั่นล่ะ เอาหัวอีหยังล่ะตอนนี้
ก็หัวหายเนาะ แล้วก็สิหาว่า เอ้า คือบ่หัว อุตส่าห์เล่นมุกก็สิว่าล่ะ <laughs> หัวให้เพิ่นกันพี่น้องจ๋า
ข่อยบ่ได้เล่นมุก ก็เขาเว้าความจริง
เหรอ ก็คืออะไรพี่น้องจ๋า ครอบครัวสาวโอ๋บ่มีเครียดพี่น้อง สนุกสนานตลอดเวลา กุ้งนะ เนื้อบ่ย่อย ถึงสิตัวน้อยแต่เนื้อบ่ย่อย แน่นแฮง เนื้อแน่นแฮง
แต่ข่อยเคยเฮ็ดสูตรเพิ่นก็บ่ได้จักเทื่อ
อุ้ย นั่นล่ะวะ
บอกแล้ว
เหงื่อแปดเหื่อคอ นั่นแหละ
มาเฮ็ดสูตรข่อยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเด็ดๆ เบิ่งนี่ออกละโมมไปเลย เออ
บอกเทคนิคดีๆ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นว่าได้
เศร้าเศร้า
มันคือบ่สวบสวบนะ
หืม สวบสวบ
มันคือบ่สวบสวบสวบคือเขาไหม ไอ้คือมันยังเกาะ สูตรบ่เป็นพี่น้อง อันนี้ก็จะ สิแม่ ย่านมันคาคอพี่น้อง ย่านมันลงคอแม่
เอ้ย สูบให้เบิ่ง
เฮ็ดบ่เป็น มันจะแบบซุบๆ อะไรนะ
เฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย
โอ้ย ฉันมารำคาญพ่อบ้านแท้นะบัดนี้นะ
อ๋อ รำคาญกันเหรอบัด
อ้าว ไปเบิ่ง
หัวสั่นพร้อมแล้ว
เห็นผู้อื่นกินบ่ได้หัวสั่นบัดนี้เด้อ
ได้บ่
เสียงสูบน่ะได้อยู่
บ่
ใช่ แต่หัวสั่นหัวคอนปานนั้นบ่มีดอกนะ
โอ้
เออ เขาเจ้าบ่เคยเฮ็ด
เจ้าก็สูบจนหัวสั่นหัวคอนอะ
บ่มี สูบบ่เป็นพี่น้อง ย่านมันลงคอ ย่านมันขึ้นสมองนะ โอ้ย มือก็เป็นแผล ถืกน้ำตำนะ
หัวมันมันอีหลีเนาะ
เออ มันเต็มทุกตัว หัวมัน
หักบางเหนียวก่อน ปึ๊บหน่อยหนึ่ง
อื้อหือ แสบมือ
เด็ดหางนำหน่อยหนึ่ง เอ้า เข้าท่าแล้วบัดนี้พี่น้องมา เดี๋ยวตอนพอเหมาะพอเจาะแล้ว <coughs> นี่ มับเลย
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ว่าตัว
ย่านเป็นจังซั่นล่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมันสิไอไหม ไอแล้วก็สมองละวาย สูบบ่เป็นคือเพิ่น เห็นมันสูบสูบก็ โอ้ เสียงดังฟังชัด
ซดให้เบิ่งนั่นน่ะ
นะ
แดงๆ เป็นตาแซ่บ
เกลือเทศราชินี อันนี้กินได้อยู่พี่น้องจ๋า
เอาเทื่อสองโลด เทื่อสามเลย
ซิมบ่จักหน่อย
บ่ <laughs> ข้อยกินบ่ได้ฮะ
แต่บางคนก็กินบ่ได้พี่น้อง มันเลี่ยน แต่อันนี้แซ่บอยู่
มาลองแหน่จักหน่อย เป็นตาแซ่บตาหวานแท้
มันหวาน แต่อันมะเขือเทศที่ว่าเฮาตำ ไอ้มะเขือเทศที่เฮาตำธรรมดานะ มันสิออกแบบว่าเปรี้ยวๆ เหมือนมันแตกอะ
เกินว่ามันคืน
มันคือ
แซ่บ ออกสิหวาน
ให้หมด ให้หมด
ผู้ละตัว ผู้ละตัว
เมื่อกี้ไว้เศร้าหาหน้าไม่ได้ปะ จุ่ม
เซาหาน้ำจังได๋
เรียบร้อย
เหลือแค่ผู้ละโตหนึ่ง
ขอกินมาแล้ว
อ๋อ กินยังไงบัดนี้
<laughs>
ไวแท้
พ่อบ้านข่อยยังถ่าแกะอยู่ น้ำไหม แซ่บ ว้า สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวโอ๋กับพาพี่พาน้องมาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋า ตำซั่วหมูยอกินกับกุ้งพี่น้องจ๋า กุ้งนึ่งนะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา แซ่บๆ พี่น้องจ๋า บรรยากาศก็ดีค่ะกับพี่น้องเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวโอ๋นี่เด้อจ้ะเด้อ ที่สำคัญพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอ๋จ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอ๋แล้วก็พ่อบ้านขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่น้องค่ะ แซ่บคัก